เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Metal Slug Awakening นะครับวันนี้ก็จะพามาดูเนาะในส่วนของการฟาร์มคอนะครับต่อจาก part ที่แล้วนะเพื่อนๆนะแล้วก็นะครับใครยังไม่ได้เอาเคียวนะครับออกมาวิ่งในเมืองเนาะก็อย่าลืมไปเอาออกมาด้วยนะครับก็ไปที่ โปรไฟล์เรานะครับแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะจะได้รับ5เศษฟรีๆนะครับนี่อีเวนต์อยู่ข้างล่างสุดนะครับเผื่อใครยังไม่เห็นเนาะจะได้5เศษแล้วก็เงิน 20,000 นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ลงห้วงนะครับไปแล้วเนาะอาจจะแบบว่าใกล้ครบรอบใกล้ครบหมดแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถ มาซื้อนะครับผมใบห้วงได้อีกนะอันนี้จะเป็นคูปองกวาดล้างนะครับ100สำหรับใครขี้เกียจเล่นนะฮะ แล้วก็ในส่วนของห้วงนะครับผมเนี่ยซื้อได้ทั้งหมด20ใบเนาะอันนี้ผมซื้อไปแล้วใบหนึ่งอันนี้ซื้ออีกใบหนึ่งนะฮะ ป๊าบก็ให้ นะครับเท่ากับว่า รอบละ100เพชรนะครับซื้อตรงนี้ได้อีก20บวกกับที่ลงรายอาทิตย์อีก40ก็เท่ากับว่า คุณจะลงได้ทั้งหมดนะครับ60ครั้งนะสำหรับค่าห่วงนะครับแล้วก็ ใครที่นะครับเลเวลห่วงเนาะเกินด่านนะครับอย่างเช่นของผมเนี่ยนะครับ เวลนี้เนาะด่านนี้เขากำหนด ค่าห่วงขั้นต่ำ700ถูกไหมนะครับไม่ควรลงไปที่700นะเพื่อนนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมไอ้ตรงเนี้ยครับ ตรงเนี้ยเราจะได้ของนะครับเนี่ยสมมุติว่าคุณไปลงใช่ไหม3-3นะครับ3-3เนี่ยคุณจะได้แค่50ถูกไหม ที่อัพเนาะแล้วก็ถ้าเกิดคุณไปลง3-4เนี่ยคุณจะได้เป็น55นะครับของจะเพิ่มขึ้นหมดเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยพยายามถ้าเกิดว่าค่าห่วงเกินแล้วนะครับให้มาลงอันที่ยากกว่าเนาะอย่างเช่นลง3-4ได้ ก็ให้มาลง3-4นะครับผมเนี่ยก็จะได้ของที่เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่อย่างนั้นขาดทุนทุกคน อันนี้ผมรับไปก่อนผมเริ่มลง4นะรอบที่แล้วผมไปลองเล่นกระบอดมานะครับใช้เวลานานมาก <laughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวไป ลองเล่นนะครับซื้อมาแล้วใช้ตั๋วตรงนี้นะครับนี่ อันนี้ผมมีกี่ใบผมมี5ใบเลยเหรอผมไปซื้อทำไมเนี่ย นะครับใช้ไป2ใบแล้วกันเนาะ นะครับเห็นไหมเราจะได้สิทธิ์เพิ่มเข้ามาแล้วก็ เดี๋ยวเราจะลงเลเวล4นะครับเพื่อนๆนะ อันนี้เราไปอัพก่อนก็ได้นะเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้ผมลงไปรอบนึงนะลงกระบอดนะครับ5นาทีทุกคน มอนไม่ยอมมาให้ยิงนะผมก็เลยว่า มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะแล้วแหละนะครับสำหรับเลเวล4เดี๋ยวมีโอกาสลองให้อีกรอบแล้วกันนะทุกคนนะ งั้นเดี๋ยวกดอัพไปก่อนเนาะ นี่อัพอะไรได้ไหม หยดน้ำยังไม่อัพแล้วกันนะครับมา เดี๋ยว ไปลงนะโดยอันนี้เราจะไปสร้างทีมนะครับ ใครว่างเราขอเขาเข้านะเขาจะให้เราเข้าด้วยไหม เนี่ยถ้าเกิดว่าค่าห่วงแล้วก็ค่าพลังเราน้อยๆนะส่วนใหญ่จะไม่ได้เข้าทุกคน <laughs> ส่วนใหญ่จะไม่ได้เข้านะ ผมเอาโล่ให้แล้วกันนะผมเอาชิวให้แล้วกันผมกดชิวให้ ต้องไปหาห้องใหม่นะกดเลยแล้วกันนะครับ โอเคนี้ได้ลงไหมอันนี้คือลงกับคนด้วยกันนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วลงกับบอท ผมงงเหมือนกันทำไมเว็บ2เนี่ยใช้เวลานานมากนะครับคือบอทไม่ยอมวิ่งมาให้ยิงนะครับผม ไปครับ โหนี่ คนนี้นี่เท่มากนะครับใช้เป็นมาโคแล้วก็ปืน AK ธรรมดาด้วยทุกคน เป็นไงล่ะ
อืม
ทำไมคนที่2หลอดเลือดเขาเยอะจัง <laughs> หลอดเลือดแบบหลายขีดมากนะครับ เดี๋ยวลองยิงแบบนี้ดูนะเขายิงกับบอทนะครับอันนี้ก็คือเราต้องเก็บนะเก็บไอ้แก่นคำสาปนะครับผมให้ได้ครบ12อันนะถึงจะแบบปลดล็อกให้นะครับตอนนี้ก็ยังศูนย์อยู่ โอ้ยคือเราจะตายแล้วทุกคน ลงกระบอกได้ยิงโคตรชิวเลยจริงๆนะฮะแต่ว่าเว็บ2มันนานมากนะครับ ยิงไม่เข้าเพื่อน
โอเคมันเลิกกับ
ยิงไม่เข้า ยิงนานมากนะครับ แต่ที่ตอนที่ผมเล่นกับบอทนะคือมอนแบบนี้ไม่ได้วิ่งมาให้ยิงอย่างนี้นะแบบว่านานๆแบบจะวิ่งมาวิ่งมาหรือมันตายเร็วไปก็ไม่รู้นะ หรือมันบั๊กหรือว่าเขาแก้หรือว่าไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวอาจจะต้องลองให้อีกทีนะครับ เห็นไหมอันนี้แป๊บเดียวเองอ่ะจะได้12แล้วนะครับ มีอะไรก็กดไปก่อนนะ รู้สึกว่าจะตายแล้วทุกคนเฮ้ยฮิวหน่อยเพื่อนฮิวหน่อยฮิวหน่อยอ้าว capture หลุดนะ ขออภัยครับเพื่อนๆการ capture หลุดมือไปโดนครับ มาครับผม
มาแบบที่เคยเรียนที่เองเอกสาร
นี่มาแล้วครับ มาเมื่อกี้ผมเป็นที่ไปเล่นกระบอกนะเว็บนะโคตรนานเลยเพื่อนๆนะครับมอนไม่ยอมมาดูมาเล่นกับคนบ้าง เร็วกว่าไหม โอ้โหแล้วก็ยิงนานมากครับยิงตึงเลย ยิงกับบอทเมื่อกี้ง่ายกว่านะน้องบูเนาะ
อืม
น้องบูบอกใช่เลยนะครับ แต่ว่า ค่อนข้างแข็งมากนะเวลาเดี๋ยวจบตอนนี้ผมไปลองกับบอทที่ดูสักรอบแล้วกันนะเผื่อใครที่แบบว่าเพิ่งจะเข้ามาเล่นเนาะนะครับว่ามันนานจริงหรือเปล่า เพื่อนเราตายไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ อันนี้7แล้ว7/12แล้วนะครับค่อนข้างไวเมื่อกี้เล่นกับบอทนานตรงเนี้ย นะครับนานจัดเลย คือจะบอกว่ามอนมันไม่ยอมวิ่งมาให้ยิงนะครับมันก็เลยนาน โอ้ยวิ่งเข้าไปรับกระสุนฮะจะตายแล้วผม โอเคนะครับเรียบร้อยนะฮะ12แล้วนะครับมา ไปแล้วครับผม เอาติด เรือดำน้ำติดครับผมโอ้ยขับเรือได้ห่วยมาก น้ำมันหมดด้วยฮะมา เจอบอสครับบอส ถูกกุ้งนะครับผม โอ้โหจะตายเอานะเนี่ยหลบก่อนหลบก่อน ต้องไปยิงข้างหลังนะครับเรา ยิงข้างหลังน่าจะยิงเข้าหน่อย รู้สึกว่าบอสยิงง่ายสุดนะบอสยิงง่ายกว่า ไอตัวแก่นเยอะเลยนะแก่นนี่ยิงอย่างยากเลยครับ เอาแล้วครับผมจะจบแล้วเพื่อนๆ ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผม ได้โอ้โห4 นาทีเพื่อนๆ4 นาทีนะครับผมก็ถ้า4 นาทีเนี่ยผมว่าลงกระบอกดีกว่านะนี่ผมเปิดหมดเลยเนาะนะครับเห็นไหมว่า5ดาวก็ออกใช้ได้เนาะแต่นะครับสิ่งที่เราต้องมาลงนะครับดันที่สูงกว่าเนี่ยนะครับผมเพราะว่าอะไรรู้ไหม เดี๋ยวย้ำกันอีกรอบแล้วกันนะครับ สิ่งที่เราต้องมาลงนะครับชั้นที่สูงกว่านะเพื่อนๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปลงชั้นต่ำนะครับเราจะตามเพื่อนๆไม่ทันเนาะ เนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าในส่วนของรางวัลนะครับ อันนี้นะทุกคนนะเห็นไหมว่า ระหว่างเนี่ย3-3ถ้าเกิดเราลงพลังเราเกินนะครับแล้วเราไปลง3-3เนี่ยเราจะได้แค่รอบละ50เศษนะครับซึ่งถ้าเกิดเราลง3-4ไหวเนี่ยเราจะได้ถึง55เศษนะครับ เนี่ยแต้มตรงนี้ครับมันจะต่างกันเนาะฉะนั้นนะครับใครที่ลงไหวนะเพื่อนๆนะ เนี่ยลงวันละ2ครั้งก็พอนะครับเนี่ยก็ได้55เศษแล้วก็ได้เพชรขึ้นมา9ได้น้อยจังนะค่าห่วงเรามันก็จะไปไวกว่าเดิมนะครับไม่งั้นนะค่าห่วงเราก็จะตาม คนอื่นไม่ทันนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นวิธีปั๊มค่าห่วงอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกินเมื่อไหร่นะ ถ้าสมมุติว่าพลังคุณเกิน700นะครับคุณมาลงชั้น4ได้เลย อันนี้ ยังขาดอีกชิ้นหนึ่งเนาะอันนี้อัพได้ใช่ไหมปลดอะไรดี ปลดอะไรดีทุกคนปลด RPG แล้วกันนะขอให้ปลดก็ต้องปลดเลยครับ แล้วก็ปลดนะครับป้าบมาให้ โอเคค่าเราขึ้นมา 1,165 แล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมไปลองให้ดูนะกับบอทนะครับไปกดรับความสำเร็จก่อน ได้อะไรเพิ่มมาไหมได้เอามาอีกอันนึงนะครับ แล้วก็ซื้อตั๋ว2ใบครับผม ซื้อ2ใบนะครับ ไปเดี๋ยวรอบนี้เราจะลงกับบอทนะครับ อุ้ยพลังงานหมด ซื้อครับซื้อพลังงานก่อน พอไหม110ใช้รอบละ30โอเคพอเนาะ นะครับแล้วก็ เลือกเหมือนเดิมนะครับถ้าอยากลงกับบอทนะใครที่รู้สึกว่าลงกับเพื่อนแล้วมันยากแบบเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวมาลองลงกับบอทดู เหมือนเดิมนะครับผมเลือกเป็น ต้องขอเนาะนะครับแล้วใครขอมาเราไม่รับนะทุกคนนะ เราเลือกเป็นจับคู่โลกเลยนะครับ เอาละครับหลังจากที่รอ1นาทีนะครับบอทก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะสังเกตนะครับบอทจะตัว A ชื่อขึ้นต้นด้วยตัว A นะครับนี่ อ่านว่าอะไรไม่รู้ไปครับเปิดศึกเลยครับผม ก็ไม่เป็นไรเนาะเราลงแล้วฮะเราลงเราเน้นเก็บแค่ในส่วนของค่าห้วงเนาะแนะนำนะครับลงวันละ2ครั้ง2ครั้งเนาะส่วนใครที่อยากฟาร์มคอเพิ่มนะครับก็กดซื้อบัตรแล้วกันนี่เห็นไหมยิงชิวต่างกันเลยทุกคน เดี๋ยวผมมาลองให้ดูเมื่อกี้ลงกับคนนะครับ เราได้เปิดเท่าไหร่ ใช้เวลาไป4นาทีเนาะเดี๋ยวมาดูลงกับบอทบ้างใช้เวลาเท่าไหร่ โอ้โหแล้วบอทตีเราเบามากด้วยนะเวลาเราลงกับบอทเนี่ย รู้สึกมอนในดันตีเบาขึ้นเยอะเลยนะครับ โอเค อันนี้ผ่านแล้วนะเมื่อกี้ที่ผมลองลงกระบอทครั้งแรกที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะก็คือ ค่อนข้างช้าที่เว็บ2นะครับเดี๋ยวดูอันนี้จะช้าหรือเปล่าเพราะว่าผมมาลงครั้งแรกด้วยแหละนะครับ ไม่รู้เกี่ยวกับการลงครั้งแรกหรือเปล่า สำหรับเวล4นะฮะถ้าเกิดอันนี้เร็วก็ถือว่าใช้ได้ ใช้ได้นี่หมายถึงว่าลงกระบอทยาวๆนะ มาแล้วครับผม เวล2นะครับ นี่มาเรื่อยๆเลยทุกคนนะไม่ค่อยช้าเหมือนรอบแรกหรือเปล่า รอบแรกนี่คือวิ่งรอเลยไม่มีอะไรให้ยิงนะครับ เนี่ยมันจะช้าตรงนี้ทุกคนนะครับเวลาลงแล้วบอทไม่วิ่งมายิงมอนไม่มาให้ยิงเนี่ยครับเห็นไหมเพิ่งได้3/12เองอะแล้วเวลามันเดินเรื่อยๆเลยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะจะแก้ไขยังไงมันเร็วขึ้นนะเวลาลงกับบอทนะครับ ไปที่อะไรนะเครื่องส่งย่อยนี่เหรอ อ๋อเราต้องมาที่เครื่องนี้ด้วยทุกคน ผมเพิ่งรู้นะว่าเราต้องมาที่เครื่องด้วย โอเคนะครับ มันมีเทคนิคอยู่ตรงนี้นะครับโอ้โหตายละ
อืม อืม
ใครที่รู้แล้วนะครับผมขออภัยด้วยแล้วกันนะใครที่ยังไม่รู้ก็นะครับรู้กันไปพร้อมคลิปนี้นะว่า ถ้านะครับถ้ากรณีที่บอทไม่มาหรือว่าแต้มได้น้อยเนี่ยยิงเสร็จคุณไปส่งเครื่องย่อยด้วยนะเนี่ยนะฮะ ไปส่งที่เครื่องย่อยปาหับก็ให้นะครับที่เบ็ดแล้วโอ้โหไวจัดเลยทีนี้12โอ้โหเพื่อน ฉะนั้นนะครับ คนเล่นไม่รู้เอง <laughs> นะครับก็อยากได้เร็วๆก็คือ ยิงเสร็จไปส่งที่เครื่องย่อยยิงเสร็จไปส่งที่เครื่องย่อยนะครับไม่ต้องรอบอทวิ่งมา
ถ้าโดนอันนี้
นี่นะครับแล้วก็มาถึงด่านบอสบอสจะยิงง่ายมากนะครับ พอเราเล่นกับบอทเนี่ยมากับบอทเนี่ยบอสยิงง่ายเลยยิงง่ายสุดๆนะครับอันผมโชว์ให้ดู ผมยิงไงนะบอสตายเลยใช่ไหม หลายคนบอกไม่เชื่อนะครับ อ่ะ เห็นไหมเพื่อนยิงเข้าไปครับบอสกุ้งนะบอสกุ้งเห็นไหมเลือดที่แบบลดเป็นข้อเลยทุกคน
ก็วัดจู วัดจูเป็นวัวก็สว่าง
น้องบัวหัวเป็นสว่างนะครับอ๋อน้องบัวบอกบอสปูมันน่าจะเหมือนกุ้งล็อบสเตอร์ลูกหรือเปล่า นี่เห็นไหมชิวชิวกว่ารอบเมื่อกี้ไหมเพื่อนๆนะครับ โอเค3 นาทีนะครับ ไม่เป็นไร ถือว่าไม่รู้รอบแรกนะครับ นะกดใช้เพชรไปครับผม อ่ะให้น้องบูเปิดอันหนึ่ง
ไอ้เนี่ย
เปิดอีก10ใช้เพชรลูกใช้เพชรเปิด10กด นะครับ เรียบร้อย ก็สรุปนะครับเพื่อนๆสามารถไปลงกระบอทได้นะครับผมโดยที่ ถ้าคุณลงกระบอทนะครับแล้ว มันยังไม่มาแบบเมื่อกี้ให้ไปกดที่แท่นย่อยนะครับผมเนาะมันจะ ไอ้ตรงค่าแท่นย่อยมันจะขึ้นเร็วขึ้นนะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถผ่านได้เร็วกว่าเดิมแล้วก็ยิงบอสได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ นะครับผมส่วนใครที่ค่าพลังเกิน700แล้วให้แนะนำมาลงเวล4นะครับแนะนำมาลงเวล4นี่ไหมเราก็จะได้ ทรัพยากรเข้าไปอีกได้ของเพิ่มด้วยนะครับผม โอเคถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกันนะฮะคนละ1ไลค์1 Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวมาทำให้นะครับผมเดี๋ยววันที่1น่าจะมีสุ่มปืนนะครับวันที่1น่าจะมีสุ่มปืน ก็จะเป็นปืน เลเซอร์นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่าวันนี้ลากันไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม